โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะส่วนวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมRoyal 777 นะ เกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกม เหมือนกับเกม Slot Holiday ที่เราเคยทำคลิปมาก่อนๆหน้านี้เลย เมนูทุกอย่างก็เหมือนกันหมดเลยนะ ส่วนนี้เนี่ยมันก็อยู่ในเมนูของเกมยิงปลานะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเกมยิงปลานะ อ่ะเดี๋ยวเรากดออกไปก่อนนะ กดออก นี่ทุกคนมันจะมีเมนูต่างๆนานาเหมือนกันหมดเลยกับเกม Slot Holiday นะ แต่ว่าไอ้ตรงชื่อเกมกับรูปปกเกมอ่ะมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเป็น Royal 777 แล้วก็กดมาที่โปรไฟล์ของเราแล้วทุกคน โปรไฟล์ของเราตรงนี้เนี่ย เราสามารถเอารหัสเชิญ877866อะมาใส่ตรงนี้นะ รหัสแรกนี่ตรงนี้ รหัสแรกตรงนี้แล้วเราจะได้มาที่ 200 ชิปนะ แล้วก็กดใส่รหัสตรงนี้ไปนะ แต่เราใส่ไปแล้วมันก็ใส่ไม่ได้อีกเหมือนเดิมแหละ หรือว่าถ้าใครที่ใช้รหัสนี้ไปกับเกม Slot Holiday แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้กับเกมนี้ได้อีกนะ ถ้าเราโหลดมาได้2เกมอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็มีอะไรเมนูต่างๆนานาเหมือนกันหมดเลย อย่างกับการถอนเงินก็อยู่ที่แหละเหมือนกันหมด แล้วก็เมนูอะไรเงี้ย แล้วก็สำหรับใครที่จะเช็คอินนะ ก็ให้กดมาที่คำว่าเติมเงินเร็วไอสีฟ้าตรงนี้ ด้านบนกดเข้ามาแล้วก็กดล็อกรางวัลล็อกอินด้านบนตรงนี้ล็อกอิน 5 วันแล้วก็ได้ชิปมา แล้วก็ใส่รหัสด้วย มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนะทุกคน เพราะว่าเมนูต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับ Slot Holiday ออนไลน์หมดเลย ไม่ว่าจะการเล่นเกมอย่างเงี้ย เรากดเล่นมันก็จะดาวน์โหลดให้เราก่อน ก็กดเข้าไปในห้องนะ อันนี้ก็จะเป็นให้เราทำการลงเงินนะ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้ แล้วก็กดออกก่อน แล้วก็บาคาร่านะตรงนี้ แล้วก็ป๊อกเด้ง ก็ถ้าเราจะเล่นเกมไหนเนี่ย เราต้องทำการกดโหลดก่อนนะทุกคน แล้วก็กดเข้าไปดูนะ อ่ะ เลือกรางวัลเงิน อ่ะ อันนี้กดเข้าไม่ได้เหรอ เมื่อกี้กดได้ แล้วก็ทุกคนสำหรับเกมมันนี้มันจะมีเกมนี้ตรงนึงแล้วก็คือเกมแข่งรถแข่งนั่นแหละ มันจะเล่นได้ดีนะ แต่ว่าเราต้องมีไอชิปตรงเนี้ย 2,000 ชิปนะ ตอนนี้เรามีอยู่ 1,000 ชิป ก็คือต้องหาอีก 1,000 อ่ะ ถึงจะสามารถเล่นเกมนี้ได้ดูนะ นี่เห็นไหมสินทรัพย์รวม 2,000 ก็คือต้องมี 2,000 ชิปนะ มันก็ต้องมี อ่ะ อันนี้ของ 9K นะ 9K อ่ะ แล้วก็สามารถเอามาลงได้นะ ถ้าจะเล่นสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ก็ลองมาเล่นได้เลยนะ แล้วก็เมนูอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับสล็อตหมดเลย Slot Holiday แหละ ส่วนเมนูการถอนติดต่อแอดมินอย่างเงี้ยแจ้งปัญหา เอาล่ะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีมา รีวิวเจ้าแอป รีวิวแอปRoyal 777แค่นี้แหละนะ เพราะว่ามันก็มีเมนูอะไรที่เหมือนกับ Slot Holiday หมดเลย แล้วก็มันก็ไม่ได้เล่นยากเลยนะ เป็นหมวดหมู่เมนูภาษาไทย เอาล่ะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า